เจ็ดนางเอกสาวโดนวิจารณ์ไม่เหมาะกับบท แต่หลังออนแอร์กับปังสุดขีดจะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่นางเอกสาวนุ่นวรนุช เพราะเป็นนางเอกสาวสายหวานมาตลอด หลายคนเลยมองว่าบทลำยองขี้เมาไม่เหมาะกับสาวนุ่นเลย แต่ทุกอย่างก็ต้องสยบลงเมื่อละครทองเนื้อเก้าได้ออกอากาศไปนั้น บอกเลยว่าสาวนุ่นตีบทแตกกระจุย สมกับเป็นมืออาชีพจริงๆเลยครับ ภาพลำยองขี้เมายังคงเป็นที่พูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียวละครับคุณผู้ชม มาต่อกันที่นักแสดงสาวเจี๊ยบโสภิตนภา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกสับเละเมื่อมีชื่อมารับบทนางร้ายสุดขั้วในละครเรื่องน้ำเซาะทราย เพราะคาแรคเตอร์ตัวจริงของสาวเจี๊ยบนั้นที่เราเห็นตรงกันข้ามกับบทในละครเรื่องนี้เลย แต่หลังละครออนแอร์ได้ไม่นาน ความเผ็ดแซ่บของสาวเจี๊ยบก็ทำเอาทั้งโซเชียลฮือฮา แถมเรตติ้งละครเรื่องนี้ก็ยังเลิศอีกด้วย เรียกได้ว่ารุ่นใหญ่เอาอยู่จริงๆเลยล่ะครับ ต่อมาที่นางเอกสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริ ไม่ค่อยเห็นสาวจั๊กจั่นรับบทแรงๆอย่างในละครเรื่องทิ้งคนเลืองเมืองสักเท่าไหร่ แต่งานนี้สาวจั๊กจั่นก็สามารถแสดงออกมาได้ดีมากในตอนที่ละครนั้นยังออนแอร์ เพราะเธอเล่นดีทุ่มสุดตัว ไม่ว่าจะเป็นฉากยั่ว ฉากดราม่าแค่ไหน เจ้าตัวก็เอาอยู่ทุกคาแรคเตอร์เลยทีเดียวล่ะครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่นางเอกสาวคิม คิมเบอรี่ ต้องมารับบทนางเอกที่นิสัยร้ายวิงเวียงวินวีนในละครรีเมคเรื่องบ่วงหงส์ ซึ่งคอละครรีบตั้งแง่ตั้งแต่เห็นรายชื่อนางเอกอย่างสาวคิมแล้ว ว่าต้องเล่นไม่ได้เล่นไม่ดี แต่งานนี้สาวคิมงัดฝีมือสู้เอาอยู่ในบทนี้แบบสุดๆไปเลยล่ะครับ ถัดมาต่อกันที่นางเอกสาวหยาดหยาดทิพย์ที่ได้มารับบทสาลี่นางร้ายในละครเรื่องนางทาสเวอร์ชั่นช่องสาม บอกเลยว่ามีกระแสโจมตีไม่น้อยเลย ซึ่งหลายคนมองว่าบทนี้ไม่เหมาะกับสาวหยาด แต่เมื่อละครได้ออนแอร์กลับได้รับเสียงตอบรับที่ดี สาวหยาดแสดงบทร้ายได้ดีไม่มีขาดไม่มีเกิน งานนี้จึงได้ใจคอละครไปเต็มๆเลยทีเดียวล่ะครับ ต่อด้วยนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ที่มารับบทนางเอกในละครเรื่องคาบดิน เพราะด้วยความที่หน้าออกแนวลูกครึ่งและเป็นละครแนวย้อนยุค จึงทำให้หลายคนนั้นออกมาพูดว่าสาวแมทไม่เหมาะกับบทนางเอกในละครเรื่องนี้ แต่ถึงแม้สาวแมทจะหน้าฝรั่ง บอกเลยว่าฝีมือการแสดงของเธอนั้นก็ทำให้ละครเรื่องนี้กลายเป็นที่พูดถึงและลบคำสบประมาทในตอนแรกลงได้เยอะเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่นักแสดงสาวกระติ๊บชวันกรที่มารับบทเจ้านางตองนวลในละครฟอร์มยักษ์เรื่องเพลิงพระนาง ซึ่งตอนแรกหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสาวกระติ๊บนั้นไม่เหมาะกับบทนี้ และไม่เชื่อว่าเธอนั้นจะเล่นได้ถึง แต่พอละครออนแอร์เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม เจ้านางตองนวลขโมยซีนตลอดทั้งเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นละครสร้างชื่อให้สาวกระติ๊บเลยก็ว่าได้ เพราะคนดูอินกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนั่นเองล่ะครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ